ความทุกข์ที่เราสามารถกำจัดทิ้งมันได้เลยนะคะ วันนี้คุณรู้ไหมสาเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินนะคะ แต่ครูจะมายกอีกหนึ่งความทุกข์ที่หลายๆคนเป็นแล้วก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ นั่นคือความทุกข์ที่เราไม่ยอมรับ มันนั่นเอง การที่เรามีความทุกข์ที่เราไม่ยอมรับมันมันเกิดจากอะไรคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะ ฉันอายุมากขึ้น ฉันเริ่มแก่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ ฉันยอมไม่ได้ ฉันจะไม่แก่ อย่างเงี้ย มันก็เกิดความทุกข์บางอย่างเนาะ ความไม่สบายใจ โอ้ มันจะเป็นอย่างไร มันกังวลหลายอย่าง หรือแม้กระทั่งว่ามีเด็กหรือว่าลูกของเราเนี่ยเขาอาจจะดื้อ แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ยอมรับไม่ได้อะที่ทำไมลูกฉันดื้อทำไมฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราก็เกิดความทุกข์นะคะ รวมถึงความทุกข์ที่เรายอมรับไม่ได้ว่า เฮ้ย วันนี้เราอาจจะยังไม่เก่งมากอะเรายอมรับไม่ได้ว่า เออทำไมเราถึงแบบ มันไม่เก่งว่ามันไม่ได้เรื่องเลย บางคนที่ยอมรับไม่ได้แล้วตีความหมายเชิงลบ เป็นการที่เราทำให้เราทุกข์แล้วก็ทุกข์ซ้ำแล้วก็ทุกข์ซากมากๆเลยค่ะ ดังนั้นวิธีการดับความทุกข์นะคะ คือการยอมรับมัน ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วเราก็เรียนรู้ค่ะ แล้วก็พัฒนามันให้เป็นความคิดเชิงบวกค่ะ การลงมือทำเชิงบวก แทนที่เราจะมานั่งคิดว่าเออลูกฉันดื้อ เราอาจจะคิดใหม่ว่าเออจริงๆแล้วเด็กดื้อก็เป็นเด็กที่โอเคนะ แปลว่าเขามีจินตนาการแล้วก็ทักษะการเรียนรู้ที่อาจจะพิเศษมากกว่าคนอื่นนะ เฮ้ย อายุฉันมากขึ้น นั่นหมายความว่าประสบการณ์ฉันอาจจะมากขึ้นก็ได้ เห็นไหม พอเรายอมรับว่าเราอายุมากขึ้น แล้วเรายอมรับว่าสิ่งที่เราเป็นมันคืออะไร แล้วเราก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาเชิงบวกต่อ ชีวิตคุณจะเบาสบายแล้วก็มีความสุขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ครูยังมีคลิปนะคะ ที่สามารถทำให้คุณพ้นทุกข์แล้วก็มีความสุขได้ทันทีอีกเยอะเลย ครูเชื่อว่าพลังข้างในของเรา โลกข้างในของเรา สร้างสรรค์โลกภายนอกเสมอ มีหนังสือระดับโลกหลายเล่ม ที่เขียนว่าถ้าเราดูแลภายในเราได้ดี การลงมือทำของเราในทุกๆวัน เราได้กำไรแล้วนะคะ เพราะเราได้ความสุขในการดื่มด่ำในการใช้ชีวิตทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ดี อยู่กับเพื่อนก็ดี อยู่กับครอบครัวก็ดีหรือทำสิ่งต่างๆก็ดี คุณจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายมากกว่าคนอื่น คุณจะอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ไม่เป็นเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดคุณรักษาโลกภายในของคุณให้ดี อย่าให้คำพูดของคนบางคนหรือความทุกข์ชั่วคราวที่มันเกิดขึ้นเพราะเรายังคิดไม่ได้ ทำให้เราเกิดความทุกข์มาทั้งชีวิต ถึงเวลายุติมันแล้วค่ะ ครูซันไรส์นะคะ สร้างคอร์สดีๆมีประโยชน์ไว้ให้คุณได้พ้นความทุกข์ แล้วก็ได้เจอความสุขรวมถึงสร้างชีวิตใหม่นะคะ ขอฟรีได้ที่ แอทครูซันไรส์ตรงนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้คุณชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมแบ่งปันให้กับใครหลายคนที่เขาอยากพ้นทุกข์ แล้วเรามามีความสุขร่วมกันกับสังคมใหม่ กับครูซันไรส์สอนกลระดับโลก สวัสดีค่ะ